สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านนะ วันนี้มาแก้ปัญหาเรื่องความพ่ายแพ้กันนะครับ โดยเฉพาะการแพ้ดีลใหญ่นะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผิดหวังอยู่แล้วนะครับ พอสมควรเลย ดีลใหญ่ๆเนี่ย เราจะเรียกกันว่า bidding นะครับ อันนี้เป็นภาษาธุรกิจนะ โดยเฉพาะโครงการแบบ B2B นะ bidding คืออะไรนะครับ เนื่องจากโปรเจกต์หรือโครงการเนี่ย มันเป็นโครงการขนาดใหญ่ ผมคิดว่าน่าจะหลัก ห้า ล้านขึ้นไป ห้า ล้าน สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน ร้อยล้านนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่อยู่ในหมวดของ bidding ทั้งหมดนะครับ ด้วยความว่ามันแพงมากเนี่ย ฝั่ง buyer นะครับ คือผู้ซื้อจะต้องพิถีพิถันเป็นพิเศษเลย แน่นอนว่ามันจะต้องมีการเปรียบเทียบนะครับ สามเจ้าเนี่ย อันนี้เบเบเลยนะ ยิ่งใหญ่ก็อาจจะมีมากกว่านั้นนะครับ ห้าเจ้า สิบเจ้าเนี่ย เป็นไปได้หมด แสดงว่ามันต้องใช้เวลาในการพิจารณาพอสมควรเนาะ เนื่องจากโอเคเราข้ามขั้นตอนไป สมมุติว่าเราเนี่ย เราปิดการขายไม่ได้นะครับ เราแพ้นะครับ คู่แข่งเนี่ย ถูกเปิดซองออกมาแล้วประกาศว่าเป็นผู้ชนะ เสียใจเนี่ยก็เสียไปนะ มีการแก้สถานการณ์นะครับ ที่กำลังจะบอกวันนี้แหละ มันยังมีโอกาสนะครับ แล้วมันยังสามารถสร้างครั้งถัดไปเนี่ย ที่อาจจะเป็นเราก็ได้นะครับ อย่างแรกนะครับที่ควรทำเลยก็คือกล่าวขอบคุณเนาะ กล่าวความปรารถนาดีนะครับ แล้วก็ยินดีกับผู้ชนะแบบสุภาพบุรุษนะ แบบเจนเทิลแมน แบบคนที่จริงใจ เราจะต้องให้เกียรตินะครับ ผู้ชนะเนี่ย ผู้ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจนะ ห้ามบลัฟอะไรที่มันไม่ดีหรือมันไม่มีประโยชน์เด็ดขาดนะครับ มันจะมีอยู่แล้วครับ เช่นการไปเล่นนอกเกมแล้วไปบอกลูกค้าว่าแบบอีกเจ้านึงอาจจะไม่ได้เสนอในส่วนนั้นส่วนนี้อะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่มีประโยชน์แล้วแหละที่คุณจะไปแบบบอกให้ลูกค้าเนี่ย คิดว่าเขาตัดสินใจพลาดนะครับ ซึ่งไม่มีประโยชน์นะ อันนี้คือบอกเลยว่าอย่าทำ อย่าหาทำนะ ต่อมาครับ อันนี้สิ่งที่ควรทำอย่างที่สองครับ คือสอบถามนะครับ การสอบถามเหตุผลสาเหตุอย่างจริงใจนะ ที่ทำไมนะ เราถึงไม่ได้เป็นผู้ชนะ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าเหตุผลที่ลูกค้าจะว่าจะกล่าวกับเราเนี่ย เป็นเหตุผลที่ดีทั้งหมด จะเป็นเหตุผลที่เราเอาไปปรับปรุงนะครับ เรื่องของผลงานหรือว่าเรื่องของราคาอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ประเด็นหรือสาเหตุที่แพ้เนี่ย มีไม่กี่อย่างหรอก หลักๆก็จะเป็นราคาเนี่ย อันนี้โครงการมันใหญ่อะ ราคามีผลค่อนข้างมากนะ อย่างเช่นอีกเจ้าหนึ่งสามารถทำราคาได้แบบหลักล้านอย่างเงี้ย ยังไงมันก็หลักล้านอะนะครับ มันมีผลอยู่แล้วนะ ในแง่ของการลงทุน หรือว่าในส่วนของคุณภาพนะ อันเนี้ยมันต้องมาดู ตัวเนี้ยเป็นเหตุผลที่ดีมากในการแบบแก้สถานการณ์ภายหลัง หรือว่าเราจะนำไอ้ข้อมูลตรงเนี้ยมาปรับปรุงนะครับ ในเรื่องของการนำเสนอเนาะ proposal ต่างๆ หรือว่าคุณสมบัติให้ครั้งหน้าเนี่ยสามารถมีความสามารถในการแข่งขันได้นะครับ น่าจะสองประเด็นนี้แหละที่เป็นตัวหลักเลยที่ทำให้เราเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกรับเลือกนะครับ แต่ว่าระวังในเรื่องมือที่มองไม่เห็นเหมือนกันนะครับ สาเหตุหลักมันก็คือสาเหตุหลัก แต่สาเหตุอ้อมๆเนี่ยเราควรจะประเมินนะว่าการที่เราเข้าถึงลูกค้านะฮะจำไว้นะครับ เข้าถึงลูกค้าเนี่ยโครงการ bidding เนี่ยบอกเลยว่ามันต้องถึงระดับ ซี อี โอ อยู่แล้วนะครับ คนเซ็นจริงๆก็คือนายใหญ่สูงสุด คุณจะต้องทำให้มันเห็นให้ได้นะครับ ว่าคุณสามารถเข้าถึงระดับนั้นหรือแทบจะทุกฝ่ายอะโปรเจกต์ระดับนี้เนี่ยควรจะเข้าทุกฝ่ายด้วยซ้ำนะ ต้องมีกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับ กิจกรรมทั้งในและนอกสนามใช้คำนี้นะ นอกสนามหมายหมายถึงอย่างเช่นแบบเรื่องพาไปกินข้าวพาไปตีกอล์ฟอะไรแบบเนี้ย เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยกล้าที่จะคายข้อมูลลับเนาะ คือถ้าคุณไม่มีโอกาสเท่าไหร่นะครับ มาแบบซื่อตรงเกินไปอ่ะ หรือว่าแบบไม่ได้มีเรื่องของเกมนอกสนามเนี่ย โอกาสแพ้งาน bidding อ่ะเยอะนะครับ เพราะว่าคุณจะไม่มีทางรู้ information โดยเฉพาะของคู่แข่งอ่ะ คืออย่างผมมีเคสนะครับ ก็คืองาน bidding เนี่ยก็หลักสิบล้านอยู่เหมือนกันนะ ผมพาลูกค้าเนี่ยไปตีกอล์ฟนะครับ เนื่องจากว่าเราเป็นเจ้าภาพนี่เนาะ เลือกไปตีปุ๊บปั๊บเนี่ย มันมีจังหวะที่ดีอยู่แล้วครับ ในการถามไปตรงๆว่าลูกค้าครับ คู่แข่งเป็นยังไงเนาะ โดยเฉพาะเรื่องข้อเสนอ ซึ่งได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากนะครับ คู่แข่งเขาก็โอเค มีข้อเสนอที่ได้เปรียบอยู่เรื่องราคาอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยได้ข้อมูลลับในการไปแก้เกมเห็นไหม แล้วก็ไปรีบบอกซัพพลายเออร์รีบแบบนู่นนี่นั่น เพื่อให้ราคามันดี ผลก็คือได้เปรียบตั้งแต่อยู่บ้านแล้วอะแล้วก็ประกาศซองออกมาเนี่ยก็เป็นผู้ชนะนะครับ เนี่ยครับมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะ แล้วก็ข้อมูลพวกนี้ถ้าอยู่บนโต๊ะเนี่ย หรือเข้าไปเยี่ยมที่ออฟฟิศเนี่ย ส่วนใหญ่เขาไม่พูดกันนะ ผมถึงแนะนำว่าคุณพลาดขั้นตอนนี้ไปหรือเปล่านะ อันนี้ก็ต้องถามตัวเอง แต่ถ้าคิดว่าไม่ได้พลาดเนี่ยก็โอเคนะครับ ถ้าได้เหตุผลตรงๆมาก็น้อมรับไปนะครับ อย่างที่สามครับ หลังจากที่มีการประกาศผู้ชนะไปสักพักหนึ่งซึ่งไม่ใช่เราเนาะ อาจจะสักประมาณ สองสาม อาทิตย์หรือสักเดือนหนึ่งเนี่ยกำลังดีนะ ให้ติดตามลูกค้านะครับ ติดตาม feedback ก็เหมือนเดิมนะ เหมือนเข้าไปเยี่ยมเขาเหมือนเดิม เข้าไปเจอพูดคุยนะครับ และให้สอบถามโครงการที่ลูกคู่แข่งเนี่ยได้ได้งานไป ถามความเห็นว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สอบถามว่าดีไหมนู่นนี่นั่น หรือมีโอกาสไหมที่เราจะพอช่วยเหลืองานเขาเรียก sideline จำไว้นะครับ มีโอกาสอยู่นะ เช่นแบบว่างานใหญ่เนี่ย ผมเชื่อว่าพอมันได้อะไรกันไปจริงๆอะ มันอาจจะต้องมีปรับปรุง มันอาจจะต้องมีแก้ไขในหลาย ๆ ส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นในในส่วนนี้ เรามีโอกาสที่จะได้มาเสนอ อาจจะไม่ต้องเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะ เป็นโปรเจกต์ที่เป็นเขาเรียก sideline นะครับ มีมูลค่าประมาณหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็สามารถที่จะได้งานนะครับ ควบคู่ไปกับคู่แข่งได้ด้วยนะ ตรงเนี้ยเป็นโอกาสที่ดีนะครับ สุดท้ายแล้วครับ ก็คือการติดตามผลอย่างสม่ำเสมอไปเรื่อยๆนะครับ พยายามดูความคืบหน้าของโครงการเนาะ เพราะว่า ลูกค้าเนี่ยจบโครงการนี้เนี่ยเขาอาจจะมีแผนอย่างอื่นต่อก็ได้นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ มาเป็นผู้เสนอใหม่ ผมกล้าพูดว่าคุณไม่มีทางหรอกครับ แพ้แบบแพ้รัวๆแพ้รวดเงี้ย มันจะมีช็อตที่เข้าตาแล้วลูกค้าเนี่ยเขาก็จะประเมินว่าเราเป็นซัพพลายเออร์ที่สม่ำเสมออย่างเงี้ยแล้วเราก็จริงใจเนาะ มาก็คือทำให้อย่างมืออาชีพเนาะแต่อย่างที่บอกนะ ถ้าไม่อยากจะแพ้ในงานหน้าก็ต้องทำให้เต็มที่กว่านี้นะครับ โดยเอาพวกความเห็นของลูกค้ามาปรับปรุงนั่นเองนะครับ เชื่อเลยนะครับว่าจะมีโอกาสแน่ครับที่จะทำให้ดีลที่แพ้เนี่ยมันกลับมาฟื้นอีกครั้งนะ มันได้โอกาสของงานใหม่นะครับ ฝากกันไว้นะครับ คอนเทนต์ของเซลล์ร้อยล้านวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ